สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ การงานค่อนข้างดีค่ะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง โลจิสติก งานออนไลน์ หรืองานที่ต้องติดต่อต่างประเทศ นำเข้าส่งออก งานที่ทำงานเป็นทีม งานที่ว่ามาทั้งหมดนี้ล่ะค่ะ มีแนวโน้มที่จะดีขึ้น หรือคนที่รู้สึกว่าช่วงนี้การทำงานของเรารู้สึกเฉยๆ โดยเฉพาะคนที่ค้าขายหรือเป็นเซลส์ ให้ลองออกไปหาลูกค้าข้างนอกดูนะคะ การงานจะถือว่าดีมากเลยค่ะ การเงินถือว่าคล่องตัวดีค่ะ คุณอาจจะได้เงินจากครอบครัว หรือคุณอาจจะมีภาระใหม่เข้ามา อาจจะทำให้ต้องใช้จ่ายเพิ่มขึ้นก็เป็นได้นะคะ ส่วนใครที่มีปัญหาการเงินก่อนหน้านี้ วันนี้จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือ ให้คุณผ่านพ้นปัญหาไปได้ค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ คู่รักบางคู่อาจจะยุ่งยุ่งเรื่องงานจนไม่มีเวลาให้กัน หรืออาจจะทำงานเวลาไม่ค่อยตรงกัน ทำให้หาเวลาอยู่ด้วยกันค่อนข้างยาก ถ้าคู่ไหนเป็นแบบนี้นะคะ เวลาที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอาจจะน้อย ฉะนั้นแล้วก็ต้องทำช่วงเวลานั้นให้มีคุณค่า สร้างความสุขเวลาอยู่ด้วยกันนะคะ พยายามอย่าทะเลาะกัน อย่าเอาเรื่องเครียดจากงานมาทำให้คนรักของเราเครียดตามไปด้วยนะคะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะต้องโสดไปก่อนค่ะ เพราะถ้ามีใครเข้ามาก็ยังไม่ถูกใจ อาจจะยังไม่ถูกสเปคคุณนะคะ หรือถ้าเราเป็นฝ่ายบุกไปจีบใครก่อน ก็ต้องใช้ความพยายามมากหน่อยค่ะ ต้องใช้ความสม่ำเสมอ แสดงให้เขาเห็นว่าเราชอบเขาจริง ใช้ความจริงใจเข้าหา แล้วผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับคุณสองคน ถ้าเขาเป็นคู่ของเราก็มีโอกาสที่จะได้คบหากันต่อไปนะคะ สุขภาพ ในเรื่องของสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากมายนักนะคะ อาจจะมีแค่อาการปวดขาปวดเข่าหรือมีอาการชาขาบ้าง แต่ที่สำคัญก็คือให้ดูแลในเรื่องของน้ำหนักตัวอย่าให้เกินเกณฑ์ เพราะจะทำให้ช่วงขาเนี่ยมันรับน้ำหนักเยอะเกินจะเป็นปัญหาได้ค่ะ โชคลาภพอมีอยู่บ้างค่ะ ให้ลองเล่นเลขที่บ้าน เลขห้องหรือเลขทะเบียนรถดูนะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลขสองและเลขสามค่ะ